สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสุมีลูกตาลอยู่ลูกนึงนะคะ ป้าสุไปตลาดพอดีไปเจอลูกตาลสุกนะคะ ก็เลยซื้อมา จะเอามาทำขนมตาล แต่ก็จะเอามาปอกให้ดูนะคะว่า เขาเอาเนื้อตาลออกมายังไง จากลูกตาลสุกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็แต่ได้ลูกตาลมาก็เอามาล้างก่อนนะคะ ลูกตาลก็จะสุกนิ่มเลยค่ะเนี่ย นิ่มเลย นะคะ แล้วก็มาแกะตรงนี้ออกนะคะ มือล้างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็มาแกะออก แกะออกแล้วเราก็มาเฉือนเนี่ยค่ะ เพื่อจะเอาเปลือกดำๆเขาออกนะคะ เอาเปลือกดำออกแล้วถึงจะมาคั้น เอาเนื้อตาลน่ะนะคะ เป็นขนมแบบโบราณโบราณนะคะ เนี่ยค่ะ พอเรา แกะตรงหัวจุกเขาออกแล้วเราก็มา ดึงเปลือกออกนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ต้องล้างก่อนนะคะ เพราะว่า เราซื้อเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่า เขาเลอะอะไรหรือเปล่า เราก็ล้างเปลือกก่อนแล้วเราถึงจะมาแกะ ตอนนี้เราก็ จะเอาตรงหัวจุกออก แล้วเราก็มาแบะนะคะ แบะลูกตาลออก แล้วก็มาดึงตรงนี้ค่ะเนี่ย ถ้าเอากินไม่ได้นะคะ ตรงนี้ทิ้ง ถ้าเราใส่ไปแล้วเขาจะเฟื่อนๆนะคะ เราก็จะดึงเขาออก เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปคั้นนะคะ เนี่ยตรงดำๆเราก็ดึงออกให้หมดเลย ตรงนี้เม็ดเขานะคะ เม็ดตาลนะคะ พอเราดึงส่วนที่เป็นแข็งๆตรงข้างบนนี้ออกแล้วเนี่ย เราก็จะมาคั้น เนี่ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็ดูข้างล่างด้วย ข้างล่างถ้ามีแข็งๆหรืออะไรเราก็ต้องดึงออก เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่นะคะ แล้วเราก็คั้นเลยค่ะ คั้นเอาเนื้อตาลนะคะ สองมือเลยค่ะ ไม่ต้อง ที่เขาทำขายเขาก็ทำอย่างนี้นะคะ เขาก็ต้องคั้นแบบนี้ เนี่ยเนื้อตาลเริ่มออกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คั้นเสร็จแล้วนะคะ ลูกตาล เป็นเนื้อตาลนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวป้าก็จะกรอง เนี่ยค่ะ ที่ป้าคั้นไว้ เนี่ยนี่เม็ดนะคะ เนี่ย นี่เป็นเนื้อแบบที่ หลุดออกมาจากอันนี้แล้วก็บีบเอาเนื้อมันออก นะคะ เดี๋ยวเราก็กรองก่อนนะคะ เรากรองเพื่อเอากากออกนะคะ แล้วเราก็ คนๆนะคะ เพื่อเอา กากที่เวลาเราคั้นแล้วมันจะหลุดติดเนื้อออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆให้เนื้อเขาลงให้หมด เขาก็จะเหลือกากเศษเล็กๆน้อยๆ เนี่ยถ้าเราไม่กรองมันก็จะมีเศษติดไปในเนื้อตาลไม่น่ากินนะคะ เราต้องกรองออก ค่ะ อันนี้ก็ เสร็จตรงนี้ แล้วเดี๋ยว เราก็ใช้ของเดิมเนี่ย เราก็จะใช้ผ้าขาวบางนะคะ ผ้าขาวบางมากอมา พอดีป้าใช้หลายชั้นนะคะ เพราะว่า ไม่มีถุงแป้ง เดี๋ยวก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆจับมุม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมัด เทใส่ให้หมดค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็จับมุมไว้ พอดีกระชอนเขาเล็กไปหน่อย ถ้ากระชอนใหญ่เขาก็จะ ใส่หมด เนี่ยนะคะ พอเราเทหมดแล้ว เราก็มาจับมุม อย่างเงี้ยนะคะ แต่ผ้าขาวบางต้องหลายชั้น เพราะว่า ผ้าขาวบางเขาบาง เดี๋ยวถ้า น้อยๆชั้น เดี๋ยวเนื้อตาลจะออกหมด เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มัดนะคะ พอดีป้าไม่มีเชือกฟาง ป้าก็ใช้อันนี้เลย มัด เดี๋ยวจะได้ใช้หัวตรงนี้เขาแขวน ใช้ตรงตะขอแขวน เนี่ยค่ะ แต่อย่าไปบีบน้ำออกนะคะ ให้เขาหยดเอง ถ้าเราไปบีบออกเดี๋ยวเนื้อออกไปด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็แขวนไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยนะคะ แขวนจนกว่า น้ำเขาจะหยดหมด เพราะว่าน้ำถ้าเราเก็บไว้เนี่ย เอาไปทำขนมไม่ได้ มันจะเฟื่อน ขนมจะมีเป็นแบบเฟื่อนอะ ไม่อร่อยอะค่ะ ทีนี้เราก็ปล่อยให้เขาหยดเงี้ยเนี่ย เขาก็จะหยดเป็นน้ำลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ปล่อยเขาหยดจนแห้งจนเป็นแต่เนื้อตาลเลยนะคะ เดี๋ยว ขั้นตอนนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยดูอีกตอนหนึ่งคือจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะทำขนมนะคะ